สวัสดีเช้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับผม มาเก็บไข่กันดีกว่า มาดูกันว่าจะได้ไข่กี่ฟองครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม โอเคครับผม เช้านี้ได้สามสิบสามฟองครับผม ไว้เจอกันตอนเย็นครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ต่อจากเมื่อเช้าเนาะ เมื่อเช้าได้ไปสามสิบสามฟอง มาดูกันว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ฟองครับ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า โอเคครับ รวมแล้วได้ห้าสิบห้าฟองเนาะ โอเคครับผม น่าจะได้เท่านี้แหละวันนี้ ไว้มา เก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับพรุ่งนี้ บ๊ายบายครับ